สวัสดีสวัสดีกราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Prapat Fam channel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROV กันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นแวนโชว์นะครับ เราจะไปเล่นตัวแวนนะเดี๋ยวเราจะเล่นแวน เราจะไปเล่นแรงนะ เพราะว่า ROV เราก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เนาะอันดับแรกเดี๋ยวเราจะไป เข้าไปแล้วเล่นแรงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจับคู่กันเนาะว่าเรื่องเจออะไรนะครับ โอเคจังวันนี้เราไปก่อนกันเลย โอเค ตอนนี้เราจับคู่ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะตักไปที่แบบตอนเลือกฮีโร่เลยนะ โอเค ตอนนี้เราก็ เราได้อยู่แดนกลางนะ เราได้อยู่แดนกลางเดี๋ยวเขาขอสลับนะ เขาขอสลับให้เราเป็นเล่นตัว carry เอานะ เพราะว่าเขาอยากเล่นตัว mage เนาะเราจะเล่น carry ตัวที่จำแบงของเขาก็คือแบงนาคอสกับฟลอเรนติโนนะ ส่วนเราก็เป็นกบไปแล้วหนึ่งตัว แล้วก็แก๊สด้วยนะ เขาแบนมูหลังด้วย แล้วก็เราก็จะน่าจะแบนอีซูซุอีซูอีซูอีซูนี่แหละ ยิงปึงนะ โอเคจังหวะนี้เราเลือกฮีโร่นะ เดี๋ยวเรา ก็จะเลือกฮีโร่ก่อน ฝั่งเขาก็จะเลือกยอนนะครับ ฝั่งเขาเลือกยอน เดี๋ยวดูฝั่งเรา เราก็จะเลือก ตัวโวขังนะ เขาจะเลือกโวขับโวขับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่นตัวแวนดีกว่า จริงๆเราก็มีความคิดว่าเราจะเล่นตัวแบบกระต่ายนะ แต่เราไม่เอาเดี๋ยวเราเล่นตัว เนี่ยกระต่ายแต่ไม่เอาเราเล่นตัวแวนดีกว่าเนาะ เล่นตัวแวนนะครับ นี่แวน skin นี้ skin แบบ ไม่ค่อยได้เติมเกมไม่ได้เติมเกม ROV นะก็เลย skin ไม่ได้ค่อยเยอะ แล้วก็ไม่ได้เล่นบ่อยด้วย ส่วนเยอะก็จะไปเล่นเกม Stick War เนาะEP นี้ก็มาเล่นแบบเป็น EP แรกเลยนะที่มาเล่นเกม ROV นะโอเค เดี๋ยวเราตักภาพไปตอนเลือกฮีโร่เสร็จเลยเนาะโอเค ตอนนี้ก็เลือกฮีโร่หมดแล้วนะ ฝั่งเราก็จะมียอนโวคา mage mage ของเราจะมี2ตัวนะ ก็คือจะเป็น mage ที่เล่นป่า mage เล่นป่าก็คือเป็นตัว แรดกับคิซี่นะคิซี่แล้วแดงกลาง ส่วนมีน่าก็ support นะ ส่วนฝั่งเขาก็มียอนสกา แล้วก็นาตาย่าแล้วก็โดเรียนแล้วก็คีล่านะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเรื่องเกมกันเลยนะครับ โอเคจากวันนี้ เดี๋ยวเราก็ไปเรื่องเกมเลยนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราเล่นฝั่งเราเล่นดีนะ ก็มีโอกาสชนะว่าท่านแลกเล่นดีนะ เพราะว่าป่าของเราเป็นตัว mage เนาะแต่ถ้าแลกลูกทองนี่จะไม่เป็นห่วงเท่าไหร่นี่เราต้องรอดูกันนะ ตอนฝั่งเราเหรอฝั่งเราก็จะมีมีน่าโล่ม่วง อ๋อคิซี่โลกทองโบขังนี่โลกแบบยังไม่เพิ่งเล่นนะส่วนแรกก็โลกทองส่วนเราโลกม่วงนะ ฝั่งเขามีแค่นาตาย่าโลกม่วงแล้วก็โดเรียเพิ่งหัดเล่นนะแล้วก็คีร่าป่าของเขาก็เพิ่งเล่นเหมือนกัน แล้วก็สกาเหรอสกาของเขานี่โลกทองอยู่ยอนโลกแบบโลกเงินอยู่นะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เราต้องเล่นดีเล่นรีบจบนะถ้ายอนเกิดนะเราโอกาสแพ้ได้นะโอเคเดี๋ยวเราตัดตอนเล่นเลยนะครับ มาจากวันนี้เราก็เล่น เราได้เล่นฝั่งบนนะโอเคจากวันนี้เราก็ไปเลยโซโล่ไปก่อนนะปล่อยให้มีน่าเป็นตัว ไปกวนติงก่อนหรือเปล่ามีน่าไม่ไปมีน่าตามเรานะจังหวะนี้ถ้ามีน่าซับเราดีเราก็มีโอกาสชนะได้นะโอเคจังหวะนี้เราซื้อของเราจะซื้อแบบรองเท้าก่อนนะ เราซื้อรองเท้าเสร็จได้เดี๋ยวเราจะไปซื้อ ตัวยิงเร็วๆนะ จังหวะนี้มายิงเข้าไป มาดีมาดีโดเรียเหรอโดเรียก็ไม่กลัวครับจังหวะนี้ใส่ไปหมดนะครับยิง มายิงเข้าไปถ้ามีหน้าดึงได้นี่คือแบบเราสามารถยิงฟรีได้เลยนะมา จังหวะนี้มีหน้าซับดีนะ เราคิดว่ามีหน้าซับดีนะใครอยู่แบบใกล้ๆห่างๆนิดนึงเนี่ยซับดีมากวันนี้เราดูนะโดเรียเหรอโดเรียมาโดเรียมาป่วงมาย้อนมาเหรอมายิงเข้าไปมามีหน้าดึงไหมมีหน้าดึงมาสวยจังหวะนี้ใส่เข้าไปมาอุ้ยมี flicker หนีมาโอ้ยย้อนมี flicker หนีเราเนี่ยไม่ทันนะยิงดอกหนึ่งดอกหนึ่งมาสวยจังหวะนี้ มาเอามา รอมีหน้านะรอมีหน้าดึงนะ โดเรียเหรอโดเรียเหรอมาเย่ ฆ่าได้หนึ่งตัวนะถอยก่อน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 ช่วยมีหน้าก่อนมาถอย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 ก่อนมีหน้า มาแน่จริงก็มาดีครับมาดีครับอุ้ยคิซซี่มาสวยคิซซี่เติมสวยมากคิซซี่ แลกก็มาแลกโชว์ไหมแลกอีกทีแลกมาวันช่วยโอเคเราเป็นล้างแลกนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาก่อนมาก่อนเราใส่ล่างอยู่แล้ว เราต้อง MVP นะดังนี้เราต้อง MVP แข่งนี้เหรอเรียกว่าเขาเรียกว่าการแข่งขันรอบนี้เราต้อง MVP นะ จังหวะนี้ยิงเข้าไปเลือก เราต้อง flicker กลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวเราไปเอาเรื่องก่อน เพราะว่าถ้าไม่เอาเรื่องนี่คือไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนนี่เดี๋ยวจะตายโอเคเดี๋ยวก็กลับมาฐานแล้วนะได้เลือดเต็มแล้วโอเคไปต่ออุ้ยมีหน้านี่โหดมากเลยนะบวกคนเดียวแล้วนะเดี๋ยวเราค่อยกันมันไปเดี๋ยวเราจะซื้อความเร็วนะให้มันโจมตีเร็วๆ ความเร็วในการโจมตีโอเค อันนี้ก็ไปนะปล่อยให้แลกกับมีหน้าอยู่ด้วยกันอยู่ก่อนโอเคจังหวะนี้เราไปเราก็จะไปช่วย เราจะไปเป็นตัวยิงฟรีนะ นี่ไงก็ถ้าซับดีอะเคลลี่ก็จะเล่นได้ง่ายเลยนะมาใส่เข้าไปมาสวยจังหวะนี้3-4 เคียวแล้วนะจังหวะนี้โหไม่ทำอะไร4เคียวละมายิงเข้าไปยิงเข้าไปมาดีมาดียิง บัวขาก็โหดเหมือนกันนะเอาได้เหมือนกันนี่ไงจังหวะนี้ ตอนนี้เราแลกก็อุ้ยแลกก็จัดการตัวคีร่าของเขานะ นี่แวนยอน มาดียอนมาดีแวนจะเจอข้าจะเจอยอนอ่ะมาดีมาดีตอนนี้ดีนะมีหน้าแบบซับดีนะมีหน้าซับดีเราก็เลยแบบเล่นดีนะจังหวะนี้เดี๋ยวเราไปดักดีกว่าไหมไม่ดักไม่ดักมายิงตัวมังกรเล็กก่อน มาแลกเอาไม่แลกแลกไม่เอาเหรอแลกไม่เอาเดี๋ยวข้าเอานะถ้างั้นอ่ะ แลกลองดักอย่างเดียวนะนี่ไงแลกแย่งละ แต่ไม่เป็นไรเขาเป็นป่านะปล่อยให้เขาได้เลยเพราะว่าถ้าเขาไม่ได้ของนี่เราโอกาสแพ้ได้นะ ยอนยิงเหรอยอนยิงมาเดี๋ยวเราดักยอนนะ ถ้ายอนเผลอเมื่อไหร่อ่ะโดนมีหน้าดึงปุ๊บแบบเราเก็บเลยมามีหน้าสวยมีหน้ามีหน้าจะไปดึงไหมมีหน้ามีหน้า flicker ไหมมีหน้าดึงมาสวยจังหวะนี้สวยมายิงยิงยิงมา คนเลียเหรอคนเลียดีมาดีมาดีบวกเข้าไปทีเดียวตายหมดไหมสวยวิวิวิ ห้าวกันไปพอดีเราห้าวกันไปนะเราจะไปนะ นี่ต้องเจอ stun ก่อนนะแล้วถ้าเรา stun ปุ๊บก็จะกดคนเสียหายกว้างเสร็จแล้วก็กดความเสียหายที่มันเป็นแรงกระจาย ulti 3นะแต่มันไม่ได้เอามาใหม่โอเคก็เกิดใหม่แล้วนะตอนนี้สกอร์เราก็เป็นเราฆ่าได้5แล้วก็ตาย1นะส่วนทีมสกอร์ทีมก็ฆ่า9ตาย3นะ เดี๋ยวเราจะ flicker โชว์ flicker โชว์ flicker จับการตัวคิวล่านะ มี flicker flicker ยิงอุ้ยมันหลบได้ว่ะเสียดายเสียดายเสียดาย มาดีมาดีมาดี มาดีโดเรียเหรอโดเรียก็มาเถอะโดเรียมาเถอะ มาเถอะโดเรียก็โดเรียครับเราไม่กลัวมานาตาย่าเหรอนาตาย่าเดี๋ยวนาตาย่าโดนดึงแน่นอนนะ มาดีมาดีจังหวะนี้เราก็บอกว่ารวมกลุ่มนะรวมกลุ่มไว้ก่อน มานี่ได้ speed ความเร็วนะเดี๋ยวเราจะไปซื้อตัวอะไรต่อก็รอดูนะ มายิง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 เข้าไปยิงเดี๋ยวไปซื้อของกัน คิดว่าเดี๋ยวน่าจะซื้อตัว ซื้อสายฟ้านะโอเคเราซื้อแบบ ulti ตี creep ก่อนนะ ดาบทอง ดาบทองเพื่อตี creep แล้วก็มันจะมีความแรงเหมือนกันนะมาดิจังนี้ใส่หมดนะครับนี่ขู่ไว้ก่อนเปิด ulti 3ขู่ไว้ก่อนมา อุ้ยเราลืมดูมีหน้าเรา มีหน้าห้าวเกินไปแต่เก่งนะมีหน้าเก่งนะที่คอยเป็นซับเราดีนะ โอเคปล่อยมีหน้ากลับบ้านก่อนตอนนี้เราก็นั่งเคลียร์ก่อนเคลียร์ creep ก่อนนะจังหวะนี้เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนมาย้อนเหรอย้อนเผลอมา มาดีย้อนมาดีย้อนมาโจมตีกว้างมาย้อนเผลอจังหวะนี้ย้อนตายแน่นอนไหม มาดีมาดีมาดี2-1เหรอ2-1ก็มาอุ้ยย้อนหนีว่ะถ้าย้อนไม่หนีนี่ย้อนตายเลยมาเดี๋ยวแรกเดี๋ยวเราดักเลยแรก มาเราดักเลยเราดักเลยมาแลกดักเลย มาจังหวะนี้แลกจะเข้าไปเอาไหม มายิงยิงเราอยู่มุมนี้ยิงยิงสวยสวยอีกทีหนึ่งไหมแลกได้แน่นอนจังหวะนี้โอเคแลกได้นะเดี๋ยวเราหนีก่อนเรากลับก่อนนะคิดว่าตัวคีร่าจะมาว่าละ นี่ไงคีร่ามาแล้วโอ้ยสู้ไม่ได้ไม่สู้ไม่ได้ เพราะว่ามีอันติยอนมาด้วยนะโอ้ ดูเลยสกาจากการแรกได้แล้วว่ะอุ้ย จังหวะนี้สกาขึ้นมาแล้วนะจะอยู่ด้านล่างนะขึ้นมาเลยนะสกาน่าจะแบบ ไม่สนใจด้านล่างแล้วเราก็ปล่อยให้บัวขาทำไรป้องแล้วนะโอเคบัวขาจะทำไรป้องได้ไหมบัวขาบัวขาเอ้ยบัวขา บัวขา คิดว่าบัวขาน่าจะทำไรป้องได้นะแต่ป้องกันเราก็น่าจะเสียเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ตัวสกาก็อยู่ป้องกันนะเดี๋ยวเราไปทันไหม เราจะไปดูว่าเราทันไหมถ้า สกาจากกันเราไปมา let's go ไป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  ไปไป flicker flicker โชว์มา อุ้ยโดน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 เจ็บเจ็บมาดิหนีเหรอหนีเหรอนี่เจ้านี้เราลูกเกมก็ดีขึ้นแล้วนะ ลูกเกมเพราะว่าเรา13-6นะโอเคจังหวะนี้ยิงเราต้องเอากลางให้ได้นะมาบัวขามาแล้วบัวขามาแล้ว มากลางได้แน่นอนอ่ะ มาดิยิงฟรียิงฟรียิงป้อมฟรีนะจังหวะนี้เราต้องเอาป้อมไว้ก่อนนะถ้า เกมที่จะชนะก็เพราะว่าป้อมนี่แหละเราต้องทำอะไรป้อมก่อนนะโอเคเอาอีกหนึ่งอันไหมเอาอีกหนึ่งมาไม่ได้ไม่ได้นะตะย่ำมา เราต้องดูลูกเกมด้วยนะตอนนี้เราก็ยิงป้อมไปก่อน มายิงขู่นาตาย่าก่อนนะนาตาย่าอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ย สกามาอุ้ยเราไม่เห็นอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ป้อมบนก็โวขาโวขาอะไรโวขาอะไรทำไมไม่โจมตีเลยอ่ะเงื้อเงื้องักงักทำไมเงื้อมาเป็นเงื้อเงื้องักงักมาเป็นเงื้อเงื้องักงักทำไมโอ้ย มาแลกสวยแลก แลกสวยจังหวะนี้ใส่เข้าไปโอ้ยสวยมีหน้า โอ้เมื่อกี้โวขาแบบเป็นเงื้อเงื้องักงักอ่ะ เราคิดว่าเราต้องรีบจบนะถ้าไม่รีบจบนี่คือแบบโอกาสแพ้ได้นะเงื้อเงื้องักงักของบัวขางนี่เอ้ยต่อไปเราก็รอของกันนะเดี๋ยวเราเกิดมาจังหวะนี้เกิดแล้วเราของเราเป็นอันดับที่2นะตามอยู่ ตามจากคิซี่คิซี่เงินน้ำนะโอเคจังหวะนี้เดี๋ยวเราไปแดงกลางนะเดี๋ยวเราโซโล่เดียวละ มาดีมาดีจังหวะนี้อ่ะ ไม่กลัวสักตัวมาดีมาดีใส่บทอะครับยิงโชว์ไปหนึ่งดอกยิงให้มันมังกรออกตามเรานะเพื่อเราแบบ ถ้าคู่ต่อสู้เขาจะฆ่างั้นเพื่อจะได้ฆ่าไม่ได้นี่ไงจังหวะนี้ใส่หมดนะครับโดเรียเหรอโดเรียยอนเหรอโดเรียกับยอนมาจังหวะนี้เราดักนะ เราจะดักตัวโดเรียมันจะมาไหมโดเรียมานี่โดนมีหน้าดึงแน่นอนดึงมาสวยจังหวะนี้ใส่เข้าไปมาโดเรียตายสวย นี่ไงมีหน้าสวยมีหน้าดึงสวย ถ้ามีหน้าลิงเป็นอย่างนี้เราสบายเลยนะอุ้ย สกามาเหรอสกาสกามาสกามามาดีสกากลัวที่ไหนครับยิงฟรีครับมีหน้าดึงมามีหน้าดึงมาฟิกเกอร์นี่ไงยิงยิงสวยตายมาโอ้ยเจ็บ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 ยอนยิงฟรีโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยยอนยิงฟรีถอยก่อนถอยก่อนเกือบตายเกือบตายเกือบตายอุ้ยเกือบตายนาตาย่าเว้ยนาตาย่าฆ่าก็ได้นะโอเคคิซี่เก็บยอนสวยเลยนะเมื่อกี้โอเคจังหวะนี้เดี๋ยวเราไปซื้อเราจะซื้อตัว ไฟฟ้าไฟช็อตนะดาบไฟฟ้าไฟช็อต โอเคเดี๋ยวเราก็กดเข้าไปเรื่อยๆนะ จังหวะนี้เราก็แบบ ดังแล้วเลยนะเราได้เปรียบนะจังหวะนี้นะถ้าเราเล่นดีๆนี่แมตช์นี้เราชนะแน่นอนจังหวะนี้ยิงยิงยิงเลือดไม่เพิ่มอ่ะเอาหมดอ่ะจังหวะนี้มาดี มาดีนาตาย่าเหรอนาตาย่าก็มาเถอะครับไม่กลัวครับตอนนี้แวนเราจะเกิดแล้วนะ แต่ก็ยังไม่เกิดอ่ะเอาเลยมาดิเปิดมังกรคนเดียวอ่ะมาดีครับมังกรอ่ะมังกรตามมาดีตามมาดีมาฟาดฟาดไม่โดนมาดีมาดียิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปมามายิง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 เข้าไปอุ้ยเลือดเหลือนิดเดียวมาไม่มีใครมาช่วยนะเราก็ยิงไปก่อนคิซี่มาแล้วขอบคุณคิซี่คิซี่มาแล้วโอเคเรายิงยิงยิงฟรียิงฟรีมามันตามคิซี่นะคิซี่สวย นี่ไงเราถอยกลับก่อน เดี๋ยวคิดว่าน่าจะบักกลับบ้านก่อนนะโอเคบักกลับบ้านไปเติมเลือดก่อนถ้าไม่เติมเลือดเดี๋ยว fight ขึ้นมาโอกาสถ้าเรา fight นี่เราแพ้นี่เราโอกาสถ้าเราตายหมดนี่เราโอกาสเราแพ้นะเราต้องรอจังหวะ fight เราต้องมีเลือดเยอะ นี่จังหวะนี้ก็กลับบ้านคิซี่ก็กลับบ้านนะ ใช่คิซี่ก็กลับบ้านส่วนแรกก็คนเดียวนะมีหน้ากับบัวขาดตายละ ส่วนเขาก็โดเรียก็ตายเหมือนกันโดเรียของเขาน่าจะเล่นยังไม่เป็นนะถ้าเล่นเป็นนี่คือเราสู้โอกาสสู้ไม่ได้นะเพราะว่า ตัวโดเรียนี่ ได้ยินเข้าๆว่าไม่เคยเล่นนะแต่ได้ยินเข้าว่ามันสามารถแบบพอ เราใช้ ulti ปุ๊บอะมันก็สามารถกด ulti ปั๊บแล้วทำให้แบบreset ulti ใหม่เลยนะข้อได้เปรียบก็คืออันนี้แหละ โอเค เจ้านี้เดี๋ยวเราไปดูนะเขาจะเอามังกรไหมไม่มีไม่เอาไม่เอามาเจ้านี้ มาเถอะโดเรียโดเรียโดเรียเขาไล่มีหน้านะ เดี๋ยวเราเขาก็อยู่ช่วงกลางนี่แล็กนี้แล็กต่อยโชว์ไปทีหนึ่งว่าวหนึ่งดอกมา มีหน้าดึงว่าวนะโอเคจังหวะนี้แล็กไม่แล็กดึงมาเรายิงยิงสกามาดีแน่จริงสกามาดีมาแล็กแรงนะแล็กโคตรแรงเลยมาดีโอ้โหสกามาดีมาวันนี้ใส่หมดครับมาดีใส่ห้าวเหรอห้าวก็ไปเลยกระจุยตายไปเลยมาจังหวะนี้เราก็ตามเลยนะ มาเดี๋ยวเราดันป้อมกันนะเราจะเอาป้อมนี้ให้แตกก่อนมาจังหวะนี้ได้ไหมจะเอาได้ไหม ไม่ได้ว่ะเพราะว่าเคลลี่ของเขายอนของเขาอยู่ด้วยนะแล้วก็ตัวโดเรียอยู่ด้วยโอเคจังหวะนี้ยอนอุ้ยยอนยิงแรงแล้วนะใกล้เกิดแล้วมั้ง โอ้ จังหวะนี้ใส่เข้าไปมาอุ้ยเลือดเราเหลือนิดเดียวเราต้องถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน มาถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนกลับก่อนต้องกลับบ้านนะมั้งกลับบ้านก่อนนะเพราะว่าเลือดเหลือนิดเดียวนี่เดี๋ยวเราจะซื้อเพิ่มเรื่องนะไม่เอาดีกว่าเราซื้อตัว มันเขาเรียกว่าอะไรตัวแบบ คีนะ ulti คีให้มันแบบยิงคีอย่างเดียวนะเพิ่มความแรงคีแต่ไม่เพิ่มความแรงในการยิงนะแต่แล้วก็เดี๋ยวยิงได้แหละเพราะว่าฝั่งเขาไม่ค่อยมีตัวแข็งนะมีแค่สกาตัวเดียวอ่ะเดี๋ยวเราค่อยซื้อ ตัว ยิงแทงนะแต่ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็น่าจะไม่ซื้อเพราะว่าฝั่งเขาอ่ะไม่มีคนตัวถึกนะ คิดว่าโดเรียจะถึกแต่โดเรียก็ไม่ถึงนะเพราะว่าน่าจะไม่ออกของถึกอ่ะแค่ออกของเวทอ่ะเดี๋ยวเราช่วยมาเคลียร์ ล่างก่อนโอเคเคลียร์ล่างเสร็จนะจังหวะนี้เดี๋ยวเราไปอุ้ยเขาจะเอามังกรนะ มาเข้ามังกรเดี๋ยวเราแลกใส่เข้าไปหนึ่งดอกมาดิยิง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 เข้าไปยิงไหมเราได้ไหมเราได้ไหมไม่ได้ว่ะตัวคิล่าเขาเอาได้ว่ะโอ้จังหวะนี้เดี๋ยวเราตามเลย ตามละกดเข้าไปตัวโดเรียเหรอโดเรียมาดิ สกามา flicker ก่อน flicker เราต้อง flicker หนีก่อนมาดิ จะหนีเหรอจะหนีเหรอมายิงอุ้ยยอนเขามาว่ะถ้ายอนไม่มาได้อยู่ โอเคตอนนี้จังหวะนี้เรารอดูนะเราดักอย่างเดียวนะ ดักอย่างเดียวมายอนผิดพลาดนี่ตายเมื่อไหร่ยอน โอ้มาดีมาดีมาดีมีหน้าดึงสวยจังหวะนี้ดึงสวยเรา fight รอบนี้เลยแต่ fight รอบนี้น่าจะชนะนะถ้าดึงสวยมาเรายิงฟรียิงฟรียิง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 โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยตายเหมือนกันโอ้ยแรกตอนแรกนะอย่างน้อยก็แรกนะโอเคจังหวะนี้สวยนะโอ้โหตัวโบขักโชว์ไปหนึ่งดอกแต่โอ้ยคลิปของเราแต่หมดเพราะว่าเขาปรับมังกรนะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา fight รอบต่อไปนะเกือบคิดว่าถ้า fight รอบนี้เสร็จปุ๊บแบบไปตีป้อมนี่จะมีโอกาสชนะแต่ไม่ได้นะโอเคให้คิดซี่กับโบขักเคลียร์ไปก่อนนะเคลียร์คลิปแล้วก็มีหน้าเคลียร์คลิปส่วน แรดก็น่าจะเป็นดักนะ มาเว้ยตอนนี้ไตนะไตเกิดนานอยู่โอเคตัวมีหน้าเดินแน่นอนมีหน้าโดนแรกอู้โคตรแรงเลยทีเดียวตายเลยโอ้แรงแรงมากสมแล้วที่เป็นโรคทองนะคือเล่นเป็นด้วยนะแรงด้วยโอ้จังหวะนี้เราเกิดแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราตามไปทีหลังนะโอเค ไปดูเขาก่อน มายอนเหรอยอน คิซี่กับโบขาอยู่ด้วยกันนะแลกจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามายิงนี้ก่อนยิงเอามานานแล้วก็ยิงเอา เงินก่อนมาจังหวะนี้เดี๋ยวเราไปช่วยนะ เรารอต้องรออีกมาจังหวะนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอนาตายาอุ้ยโอเค โอเคว่ะโอเคเก็บได้สกานะโอเคตอนนี้เราเก็บได้สกานะจังหวะนี้ไฟมาดึงได้สวยจังหวะนี้ดึงได้มาจังหวะนี้เราใส่เลยไหมเอายอนเลยไหมมาจังหวะนี้เอายอนยอนสวยมีหน้าดึงมีหน้าดึงมีหน้าดึงสวยมีหน้าตัวเดียวไม่มีใครไฟด้วยอ่ะอุ้ยก็เลยตาย อุ้ยเสียดายเสียดายเสียดาย จังหวะนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อเกาะเกิดหรือเปล่าไม่ว่าเราจะซื้ออะไรโอเคซื้อเกาะเกิดนะเราจะไม่ซื้อตัวเพิ่มเรื่องนะโอเคเสียดายมากเลยอ่ะ อันนี้เราก็พิมพ์ขอโทษนะเพราะว่าเราไฟผิดอ่ะโทษนะ ต้องขอโทษเพื่อนด้วยเพราะว่าเราไปไฟผิดไงทำให้มีหน้าตามก็เลยเสียโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูต่อไปนะเราเกิดแล้วก็แบบ รอบนี้น่าจะเป็นรอบไฟนะเดี๋ยวถ้ารอบไฟปุ๊บแบบถ้าใครไฟชนะมีโอกาสชนะนะ ต้องดูว่าใครเข้าเป็นอะถ้าใครเข้าผิดปุ๊บอะมันไฟปุ๊บอะมันจะจบเลยนะถ้าสมมติว่าคนไหนเข้าไฟผิดอะ โอเคตัวนี้คิซี่ดักนะคิซี่กับแลกดักนะโอเคตอนนี้เราก็บอกว่ารวมป้องกันป้องนะเพราะว่าแลกกับคิซี่เขาจะดักนะตอนนี้เราก็เดินเดินโดนยอนนะมาโอ้คิซี่แรงมากเลยคิซี่เก็บตัวอะไรนะเอนาตายาได้เราจังหวะนี้ fight เข้าไปเลยตอนนี้รอบ fight นะรอบนี้เป็นรอบ fight สุดท้ายแล้วว่ามาใส่เข้าไปโอเคเก็บได้ โอ้เก็บได้ทุกตัวเลยโอเคสวยจังหวะนี้เราก็โจมตีนะบอกให้โจมตีนะโอเคคิซี่แบบคิซี่ได้ยังไงคิซี่เก็บได้ยอนนะโอเคจังหวะนี้เราก็เก็บได้สกานะโอเคยิงยิงยิงเข้าไปนะครับเราได้ A C E ด้วยนะโอเคจังหวะนี้สวยนะครับโอ้ โวคักโวคักโวคัก damage สูงนะจังหวะนี้เราก็ fight รอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไหมเราจะทำอะไรป้องได้ไหมถ้าเราทำอะไรป้องได้คือ เราก็สามารถชนะเลยนะจังหวะนี้เราดูนะครับโอเค ยิงป้องเข้าไปคลิปเข้าแล้วจังหวะนี้ฝ่ายเข้าไปใส่เข้าไปเขาจะเกิดทันไหมโอ้ยนาตาย่านาตาย่าเกิดทันไหมนาตาย่าทันก็ไม่เป็นไรเราไม่สนแล้วจังหวะนี้เราก็ยิงป้องอย่างเดียวแล้วไม่สนเราจะยิงป้องอย่างเดียวยิงป้องอย่างเดียวยิงป้องอย่างเดียวโอเคชนะ very good โอ้ fight รอบนี้คือดีนะที่เรา fight ถูกต้องนะ เพราะว่าถ้าเรา fight ผิดคือชีวิตเปลี่ยนนะ แต่เมื่อกี้ที่เรายิงปุ๊บอะดีนะที่มีตัว mage สองตัวก็คือจะเป็นตัวแรงกับตัว คิซี่อยู่ด้านหลังนะเขาก็เลยเติมมาเสริมปุ๊บเก็บได้ตัวนาตาย่าเขาฝั่งเขา fight ผิดนะ เพราะว่าเขาจะไม่ดูดักนะ เพราะว่าเขาไม่ดูดักพอเราดักปุ๊บอะมันก็ได้อย่างนี้ก็เลยจบเลยนะ โอเค เรามาดูว่าใครเป็น MVP นะอุ้ยเราได้ MVP สวย เราได้ที่หนึ่งนะ MVP นี่ไง เราได้ MVP นะ เพราะว่าเราตาย ตายประมาณ3หรือเปล่า หรือว่า4นี่แหละ แต่เราเข้า fight เยอะด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือเราฆ่าได้เยอะนะ เออ ได้ MVP นะจังหวะนี้ โอเค สวยงาม แล้วก็กดติดใจให้ทุกคนนะที่เล่นดี โอเค เดี๋ยวดำเนินการต่อเลยจังหวะนี้เดี๋ยวเรา อันนี้ก็คือจะเป็น คะแนนนะคิซี่ตามหลังเราคิซี่เสมอเรานี่นะอ๋อ แต่เรา คิซี่ ช่วยเยอะ แล้วก็ฆ่าได้เยอะ ส่วนเราฆ่าได้เยอะ แต่ช่วยไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นของที่ออกนะ เออ จริง ๆ อันนี้ก็คือเป็นของที่ออก แล้วก็มันจะมีตัวแบบ เขาเรียกว่าอะไร ตัวกล่องอยู่ด้านหลังด้วยนะ เราจะออกกล่องนะ แต่ไม่ทันก็ fight จบแล้ว โอเค ก็ EP นี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ เรามาเล่น ROV ด้วยกันแล้วเนาะ เออ ถ้าใครอยากเล่นใครก็สามารถแบบ เดี๋ยวคิดว่าถ้ามีคนสนใจดูเยอะๆนะ เราจะสร้างเพจแบบเพจเล่น ROV ด้วยกันเนาะ แล้วก็จะเป็นแบบลงแรงด้วยกัน แล้วก็แบบพูดคุยในเพจเนาะ แล้วก็เราก็สามารถแบบเข้าไปลงแรงด้วยกัน แล้วก็เล่นแรงด้วยกัน แล้วก็ผมก็จะอัดคลิปมาลงเนาะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับช่องผม ช่อง Prapat Fam channel ช่องผมด้วยนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้เป็นคนดูเป็นคนแรกนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับผม